ดีจ้าพี่น้อง มาเก็บผักไปเฮ็ดสลัดจ้าลมแฮงแฮงมื้อนี้ เบิ่ง เสียออกจากต้นอัน ต้นดอกโบตันสีขาวพี่น้องเพิ่นอยู่ในกอยายเสียเอาออก งามบ่ ฟันสิงโตจ้า งัดออกจากเพิ่น ให้เพิ่นงำ พอดีมื้อนี้ว่าสิอบปลาฝรั่งหำเอาปลา มาให้ยาย กำลังเป็นดอกเลยพี่น้อง สิลงคลิปเก็บฟันสิงโตให้เบิ่งซุมื้อเด้อพี่น้อง <laughs> สิสิบ่หายไปไสดอกจ้า โอ้ยมีดก็บ่เข้า ให้น้อยยางเพิ่นยางออกหลายๆ ฟันสิงโตเอาไป เอาไปจักคาบนี่เนาะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง เพิ่นอยู่ในสวนยายนี่ล่ะเห็นบ่เพิ่น คาต้นไม้ คาดอกไม้ต้นดอกไม้ เสียออกจากเพิ่น อันนี้พันธุ์ดีเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่เพิ่น ฟันสิงโตจ้า เพิ่นเริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังงาม สิ สิเก็บอบแห้งไว้สิเก็บอบแห้ง เป็นยาพี่น้องเพิ่นเป็นยา ลมแรงขนาดมื้อนี้เบิ่งรากเพิ่นหัวยางเพิ่นเห็นบ่ยาง ยางติดเสื้อบ่ออกเลยพี่น้องยางเพิ่น เหนียวแน่น เดี๋ยวยายสิเฮ็ดวิธีอั่น อันน่ะอิหยังก็โอ๊ยเว้าแล้วก็ติดอ่างอยู่ เฮ็ดวิธีปรุงสลัดให้เบิ่งพี่น้อง อีสานบ้านเราก็เฮ็ดได้แบบบ้านบ้านบ่ บ่ยุ่งยาก พี่น้อง เบิ่งอันนี้คือในผักเสี้ยนนี่ บัดอยู่บ้านเมืองไทยเราบ่ขึ้นเนาะเบิ่ง เพิ่นหล่นยายเอามาแต่ป่ามาแผ่อยู่บ้านนี่ผักเสี้ยน บัดอยู่บ้านเราเพิ่นคือบ่ขึ้นเหรอพี่น้อง เนาะ พัว หลายหลายแต่ว่าอั่น เพิ่นเป็นดอกแล้วพี่น้องเห็นแดดเห็นนะ ฟันสิงโต กระเทียมพี่น้องยายคิดว่าเพิ่นชอบชอบแบบ น้ำแบบคล้ายๆน้ำตกไหลผ่าน หรือแบบตามอีสานบ้านเราว่า หม้องล้างถ้วยเนาะพี่น้องเคยเห็นล้างถ้วยสมัยโบราณบ้านเราบ่มีบ่ซุมื้อนี้ เพิ่นเป็นห้องน้ำแหมน้ำไหลจั่งซี้น้ำแบบว่าเราล้างถ้วยอยู่ประจำจั่งซี้เพิ่นมักอยู่หม้องแบบชุ่มชุ่มจั่งซั้นเดะพี่น้องกระเทียม แม่นกระเทียมป่าฝรั่งเนี่ย เพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือหว่านเพิ่นมักคล้ายๆน้ำน้ำสิชุ่มอยู่ตลอดนะพี่น้อง เพราะว่าผักต่างประเทศที่ยายส่งไปให้เพิ่นมักน้ำ เพิ่นบ่มักความร้อน ทางที่ดีปลูกหม้องหม้องเราล้างถ้วยหรือหม้องหม้องน้ำผ่านประจำนะพี่น้องลองเบิ่งเด้อจ้ะ เพิ่นห่างน้ำบ่ได้ อั่น ผักเสี้ยนคือกันในผักเสี้ยนคือกัน เพิ่นมักแบบน้ำไหลผ่านจั่งซี้ล่ะ หม้องชุ่มชุ่มร่มเย็นจั่งซี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้หลายไป สิมาถอนหญ้ารกหญ้าทำความสะอาดอยู่พี่น้อง อือ เบิ่งยางพู้นดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งยาง นี่ยางฟันสิงโต สิเอาไปทำสลัดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องในสวนยายได้เพิ่นเป็นดอกแล้วนี่ เป็นดอกแล้วจ้า เบิ่งยายซื้ออั่นในห้างมาเก็บเบิ่งเอามาหว่านในสวนนี่ นี่ ของแท้เพิ่นสิเป็นใบจั่งซี้ใบเหลี่ยมๆนี่ พันธุ์ใหญ่ ถามว่าอยู่ในห้างมีขายบ่ช่วงนี้ล่ะพี่น้องพ่อใหญ่ว่าแพงแพง เป็นสลัด เป็นแบบ เป็นแบบไอ้ คือกุยช่ายขาวบ้านเราแหมพี่น้อง คือกุยช่ายขาว พ่อใหญ่เลามักซื้อพ่อใหญ่กินจนหลายรอบแล้วพี่น้อง นี่เหง้าบักใหญ่ นี่เหง้าใหญ่นี่มาจากพันธุ์เพิ่นสิอยู่ในห้างเด้พี่น้อง กอหนึ่งนี่อิ่มอยู่ในห้าง เพิ่นสิเฮ็ดคืออั่นกุยช่ายขาวบ้านเรา กุยช่ายขาวน่ะเห็นบ่ เพิ่นสิเพาะแบบคือเฮ็ดหน่อไม้แหมหน่อไม้ฝรั่งขาวขาว อันนี้ยายมาเก็บแบบสดสดให้เบิ่งเลยอยู่ในสวน สิเอาไปเฮ็ดอั่นสลัดกิน ยายสิเฮ็ดสลัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องน้ำสลัดบ่ได้เฮ็ดเป็นครีมเป็นแคมหยังเดะเฮ็ดแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะเฮ็ดแบบบ้านอีสานบ้านเรานี่ล่ะถ้าเบิ่งยายสิเฮ็ดให้เบิ่งแซ่บแซ่บยายเฮ็ดสูตรนี้ประจำพี่น้อง เห็นบ่ลมแรงนี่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 เฮ้ย เห็นบ่สิเอาใบนี่แม่นหยังเห็นบ่ อันผักชีหอมป้อมนี่ ผักชีหอมป้อมสิเอาเอาผสมกับอันนี่เฮ็ดสลัดอันนี้ผสมใส่อันนี้ส่ำนี้ก็พออิ่มแล้วพี่น้อง เอาผสมใส่กันเดี๋ยวยายสิไปเฮ็ดให้เบิ่งแซ่บแซ่บพ่อใหญ่กินแล้วก็ติดใจเด้สูตรสลัดสูตรนี้เพราะว่ายายบ่มีอั่นสลัดแบบเป็นน้ำเป็นครีมเป็นหยังยายบ่กินจักเที่ยยายบ่มัก นี่เห็นบ่ นี่ต้นใหญ่ต้นพันธุ์ใหญ่นี่ ต้นพันธุ์ใหญ่ยายเอามาหว่านไว้อั่นหลายโพดอยู่หลังบ้าน เห็นบ่ งามพี่น้องนี่เอาไปล้างดีๆ สลัดเหล้าใส่เหล้าใส่ <laughs> เพิ่นกำลังขึ้นหลายเด้พี่น้องเห็นบ่ นี่ กำลังขึ้นบักหลายเห็นบ่นี่ กอบักใหญ่หนึ่ง กำลังขึ้นนี่ อยู่สวนหลังบ้านยายนี่ล่ะพี่น้อง นั่นเห็นกอไผ่บ่น่ะกอไผ่ ยายเอามาปลูก ปีที่แล้ว ป๊าดมีแต่อันงามๆแหมพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะกอบักใหญ่หนึ่ง ฟันสิงโตพู้นน่ะเห็นบ่ พู้นน่ะ นั่นน่ะน้อยน้อยน้อยๆขึ้นก็เป็นดอกมานำกันเด้พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ โอ้ยอย่างดีเลยพันธุ์ดีเลยเนี่ย แบบนี้ล่ะของแท้พี่น้อง ยายก็สิ เก็บซุมื้อพี่น้องมาพาพี่น้องมาเก็บซุมื้อเอาไปอบ เอาไปบดเป็นยา ยาสมุนไพรจ้า ยาสมุนไพรนี่ล่ะช่วงนี้ล่ะ เห็นบ่ เก็บไปเก็บมาก็สิเห็นต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้เห็นบ่พี่น้องงาม เนี่ย งาม ปาดลมแหมพี่น้อง พู้นน่ะ เหงาเดียวปาดเบิ่ง ยามแลงยายก็ตัดเสื้อพี่น้องยาย ตัดเสื้อกั๊กเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าแบบเสื้อแหม ยายก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะครูบาอาจารย์ก็อยู่ในอั่น YouTube นั่นล่ะเบิ่งเพิ่นพี่น้อง ก็พอเฮ็ดไปได้อยู่เดะ เดี๋ยวยายสิโชว์ให้เบิ่ง มีโอกาส กางเกงห้าส่วนจั่งซี้ยายก็เฮ็ดนำเพิ่น เสื้อกั๊กเสื้อสูทยายกำลังเฮ็ด เฮ็ดไปแล้ว ผ้าเบิดตัดใส่ผ้าบ่มีแขนเสื้อบัดนี้ งามอยู่เดะพี่น้อง จักหน่อยก็ต้นยาวเนาะพี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่ อื้อ ส่ำนี้ล่ะส่วนเอาส่วนเอาเอามีดส่วนเอาส่วนเอาพี่น้อง มันขี้คร้านแต่ยามล้างนี่ล่ะ นี่เวลาเราส่วนเก็บเราตัดจั่งซี้ บัดนี้ นี่ ตัดออกบัดนี้เราก็ตัดอันนี้ออกเอาไปล้าง หยุมหยุมใส่น้ำอุ่น ล้างล้างน้ำอุ่นก่อนจั่งค่อยไป เอาไปอั่น ส่วนมากยายสิล้างน้ำก๊อกน้ำอุ่นเด้พี่น้องมันจั่งค่อยสะอาดดี นี่ เวลาอั่นนั่นเห็นบ่ ฟันสิงโตนี่ ใบเพิ่นเหลี่ยมๆใบนี่ แท้แน่นอน อันนี้เพิ่นเป็นเบี้ยอิหยังล่ะพี่น้องถ้ามาเบิ่ง ฮะ บ่แม่นผักโหมฝรั่งบ่ ผักโหมฝรั่งแต่กี้หม้องนี้จำได้บ่ป่าไผ่ผักโหมเต็มอยู่พี่น้อง นี่นี่แฮ่งกำลังงามกำลังหลายเบิ่งนี่ เนี่ย เห็นบ่นี่เพิ่นเป็นดอก หลายโพดพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิค่อยๆจัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเผ็ดๆแซ่บๆ คะน้าหมูกรอบซั้นแหล้ว เป็นดอกเห็นบ่เป็นดอก กอใหญ่ๆแต่เป็นดอกเพิ่นขึ้นงามๆเด้พี่น้อง แต่กี้บ่ค่อยมีดอกยายไปซื้อซองของแท้น่ะอยู่ในห้างเห็นบ่ มาหว่านขึ้นบ่หนาพลึดเลย ขึ้นป๊าดติโตกอจำได้บ่พี่น้องยายปลูกเอาไว้เป็นแถวเห็นบ่ เพิ่นขึ้น <laughs> ฟันสิงโตยายปลูก ปลูกเอาไว้เป็นแถว จักหน่อยก็ได้ลงสวนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องพอแล้วไปเฮ็ดน้ำสลัดให้พี่น้องเบิ่ง ไปเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ว่าอยู่ยายเอ้ย เก็บผักไปเฮ็ดให้กินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นจ้า นี่เฮ็ดสลัดแบบบ้านๆเฮ็ดง่ายๆสูตรง่ายๆบ่ยุ่งยาก เบิ่งหน่อไม้ <laughs> เว้าเว้าขึ้นก็เว้าผิดมาเจาะเบิ่งหน่อไม้เพิ่นน่ะพี่น้องป๊าดโธ่ เบิ่ง มาเจาะเบิ่งดอกไม้ดอกไม้แบบชื่ออิหยังบุแต่ว่าเพิ่นหอมหอมย่างกายนี่หันหลังปั๊บพู้นเด้เพิ่นหอมหลาย อันนี้ก็ดอกไม้ยายเอามาปลูกเพิ่งจะแพร่ เพิ่งจะเห็น ปีแรกสองปีแรกบ่เห็นเด้พี่น้อง นี่ สีม่วงก็แม่น อันจั่งซี้ก็ดอกไม้เด้เพิ่นหั้นบ่ทันเห็น ฮอดครัวแล้วพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวอั่น สิอบปลากินกับสลัดตำแจ่วพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆจ้า อยู่ในห้างก็มีเด้อพี่น้องยาย ล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วพี่น้องล้างเสร็จแล้ว ล้างน้ำอุ่นแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นอีกกรอบดีดี ยายสิเฮ็ดน้ำน้ำซอส สลัดให้เบิ่งพี่น้อง บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดได้ บ่มีเครื่องก็เฮ็ดได้พี่น้อง สูตรแบบบ้านๆง่ายๆ บ่ต้องคิดหยังมากมายเห็นบ่มีใบหอมป้อม เด็ดใส่นำ สูตรนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งนะบ่เสียยายบ่มีอั่นบ่มีน้ำส้มฝรั่งก็บ่เป็นหยังน้ำส้มแอปเปิลเห็นบ่ในห้างบิ๊กซีก็มีพี่น้อง ของฝรั่งห้างบ้านเฮาความเจริญหลายแล้วล่ะเมืองไทย แอปเปิลนี่น้ำส้มน้ำส้มหมักดองของแอปเปิลถ้าบ่มีก็เอาน้ำส้มบ้านเฮาหรือน้ำมะนาวเด้อพี่น้องจักช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ล่ะให้มันออกส้มแหมแล้วก็รสดียายบ่มียายก็บ่ใส่ยายสิใส่ซอสตราภูเขาซอสอันนี้ <laughs> พ่อใหญ่เลาก็ทันสมัยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เกลือเอามาจากภูเขาหิมาลัยบ่ <laughs> โอ้ยเว้าหยอกพ่อใหญ่เด้อเอาน้ำมันพืชนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำมันพืชบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะเอาซั้นๆก็มีน้ำมันงาก็เอาน้ำบักมันงาใส่แต่ว่าอั่นเอาอันใดใส่ก็ได้พี่น้องแบบง่ายๆมีตามบ้านใกล้มือเฮานี่ล่ะจักช้อนนี่ล่ะเฮ็ดโลดสลัดบ้านเฮาก็เฮ็ดได้บ่มีน้ำส้มสายชูแบบฝรั่งก็น้ำส้มบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องใส่ช้อนกว่าๆพู้นล่ะพ่อใหญ่ว่าอั่นยายเฮ็ดว่าบ่ค่อยส้มปานใดยายก็ฟาดลงส้มเลยเดะเห็นบ่เกลือ เกลือแล้วก็ซิมเบิ่งถ้ามีรสดีก็เอารสดีใส่จักช้อนชาพี่น้องเกลือนิดหนึ่งตัดกันแล้วมันสิออกแซ่บเลยว่าซั่นเถาะนี่ซอสเมกิเมกิตายตัวเลยแซ่บอันนี้สาเหตุอันที่จริงยายบ่ใส่เดะซอสแต่ว่ามันบ่มีรสดีนะพี่น้องมันแบบว่าอันใดใกล้มือมันมีรสชาติแซ่บๆแบบบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะยายเฮ็ดสูตรแบบอีสานบ้านเฮาแบบง่ายๆอยู่อยู่ง่ายกินง่ายแบบง่ายๆก็แซ่บแซ่บยายบ่เคยซื้ออั่นซอสสลัดอยู่ในห้างมากินกินแล้วมันอ้วนบ่มันรสอันนี้น้ำมันงาเด้อพี่น้องน้ำมันงาจ้าซีซัมบ่น้ำมันงาใส่มันหอมเห็นบ่นี่งาเห็นงาบ่นี่งาน้ำมันงาขาวพริกไทยจ้าพริกไทยน้ำซอสนี่แบบเฮ็ดได้ทุกทุกทุกสลัดพี่น้องซอสโทมัสก็แซ่บสลัดโทมัสแซ่บสลัดทุกอย่างแซ่บ อืม อย่าลืมหยังบ่พี่น้องแซ่บ มีรสดีเอารสดีใส่พี่น้อง ถ้าเอารสดีใส่แล้วบ่ต้องใส่ซอสแม็กกี้เด้อแต่ว่าลองเฮ็ดลองเบิ่งนะเนี่ยแล้วๆซิมเบิ่งโลด ง่ายๆ นี่ โอ้ย แซ่บ บัดนี้ยายสิหั่นหอมใส่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ยายหั่นหอมใส่ หอมแดง เอายาวๆแน่เนาะพี่น้องพอสิได้อันนั้นอิหยังก็ เบิ่งโฆษณาแหม ห่าโฆษณาเพิ่นเข้านานๆเจอกันเทื่อหนึ่งพู้นแหล้วเนาะพี่น้องโดนๆเนาะมาพ้อกัน อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดงานก็ให้ ให้เฮ็ดงาน ให้รุ่งให้เรืองเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคน สลัดแล้วแต่เราสิเฮ็ด ตอน หอม พ่อใหญ่เลามัก สูตรสลัดยายพ่อใหญ่เลามัก เจ้าของเฮ็ดก็บ่แซ่บ แครอทติ เอาลง แซ่บ ไปลองเบิ่ง สาเหตุสาเหตุบ่มีอั่น นี่ล่ะแซ่บ สลัด สลัดโทมะเขือเทศคือกันมะเขือเทศใหญ่พี่น้องหั้งแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งนะสูตรสลัด สูตรสลัดนี่ใช้ได้ทุกอย่างทุกผักบ้านเราพี่น้อง นี่ล่ะบ่มีน้ำส้มก็บ่คิดยากเด้อน้ำส้มบ้านเราน้ำส้มสายชูใส่ พอเพิ่นออกส้ม รสดีบ้านเราหั้งหลายพี่น้อง <laughs> ช้อน ช้อนชาน่ะซิมเบิ่งมันแซ่บคือยายว่าบ่เฮ็ดเบิ่งเด้อบ่บ่เชื่อ บัดนี้ก็อันนี้ ผักหอมป้อม มีทุกสลัดเอาผักมารวมกันนี่ เอาผักนั่นผักนี่เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย สะระแหน่ แล้วแต่เราสิกินผักหยังลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้พี่น้อง อือ บ่ตัดหม้องนี่ เห็นบ่ เอาใส่ให้มันหอบยำความแซ่บความแซ่บโอ้ยเว้าตึกเว้าสึ บ่ฟุดบ่เถือกเห็นบ่นี่ ยายเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ เอาลงจั่งซี้ อืม อืม อืมเอาลงจั่งซี้กินสลัด อยู่ในห้างก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่าเราอยากกินแบบสดๆเนาะนี่เห็นบ่ C'est bon, c'est bon, fini ล่ะ สลัด ชื่อวางไรอะสลัด ยายก็ สลัดฟันสิงโตแต่ภาษายายก็บ่รู้ ยายลืมเห็นบ่นี่แซ่บแซ่บ อืม เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่มีคือยายบ่แม่นว่าบ่มีคือยายมีบ้านเฮาน้ำส้มสายชูจักช้อน บัดนี้ซอส ตราภูเขาก็มีเป็นเกลือน้ำมันงาน้ำมันหมู โอ้ยในครัวเฮาอีสาน นี่ บ่ต้องไปกินอันน้ำซอสแบบเป็นอันอิหยังก็คือเพิ่นดอกพี่น้องเฮากินแบบเนี้ย ทางวิตามินหลายเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ มีบักถั่วมีอันใบโหระพามี สะเฮ็ดสลัดผักบ้านเฮาน่ะ ใบอิหยังก็ นี่ ห่าวกินกับตำบักหุ่งกับอิหยังก็ได้ สลัดบ้านเฮาเอาใส่เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้อง กินแบบมีสุขภาพ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เด้อจ้าเห็นบ่ ฟันสิงโตมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเรายายก็สิพาพี่น้องไปเก็บ ไปเก็บผักฟันสิงโต มาอบ มาอบแห้งบดเป็นยาพี่น้องฟันสิงโตจ้านี่ สูตรนี้เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเฮ็ดแล้วมาบอกยายแหน่เด้อแซ่บบ่จ้า แบ่งปันยายแบ่งปันนี่ หวัดดีค่ะบ๊ายบาย